สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวดารากร บัวบริสุทธิ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 53 จะ มานำเสนองานเรื่อง การทอผ้ากะเหรี่ยงในหมู่บ้านห้วยน้ำนัก ความหมายของการทอผ้ากะเหรี่ยงแต่ละแบบและแต่ละสีค่ะ การศึกษางานวิจัย อุปกรณ์มีดังนี้ 1. มีปากกา 2. สมุดบันทึก 3. โทรศัพท์เอาไว้ เก็บภาพหรือว่าบันทึกของชุดกะเหรี่ยงนะคะ ชุดกะเหรี่ยงสีดำหมายถึงผู้หญิงที่มีลูกมีสามีแล้ว สีขาว ยาวนะคะ เป็นผู้หญิงที่บริสุทธิ์และมีความสง่างาม และสีอื่นๆที่ไม่ใช่สี สีแดงหมายถึงผู้ชายที่มีลูกมีสามีแล้ว สีอื่นที่ไม่ใช่สีแดงหมายถึงผู้ชายที่ยังหล่อและยังบริสุทธิ์ สีอื่นที่เป็นซ่านของผู้หญิงหมายถึงผู้หญิงที่ยังสาวและยังสด จากที่ดิฉันได้ไปสำรวจมา หมู่บ้านห้วยน้ำนักจะมีการทอผ้าและทอผ้าแต่ละบ้านใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในช่วงหักข้าวโพดเสร็จ เพราะเป็นเวลาว่างของชาวห้วยน้ำนักที่ใช้ในการทอผ้าและนำผ้าที่ทอมาขายให้กับญาติหรือว่าคนต่างถิ่นที่เข้ามาเที่ยวในหมู่บ้าน ผ้าที่ทอนั้นล้วนเป็นแต่ผ้าฝ้ายยาว สั้น และสีต่างๆ จากที่ดิฉันได้ศึกษาข้อมูลมาทั้งหมดแล้วนำมาลงใน PowerPoint